สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาทั้งสองร้อยสามท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันหรือใครมีเรื่องราวอยากจะแชร์นะฮะก็สามารถ ส่งมาได้ในเพจ Facebook ขย่มขวัญคืนสยองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ ตูน
ตูนครับ
อ่าต้อนรับคุณตูนเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า อ่าคุณตูนนะฮะคุณตูนเคยเล่าเรื่องราวให้ฟังหรือยัง
เคยเมื่อสองสามปีที่แล้วมั้งครับ
ในซิกในในขย่มขวัญใช่ไหม
ใช่ใช่
เออผมบังว่าชื่อคุณคุณนะตอนนั้นเล่าเรื่องอะไรคุณตูนจำได้ไหม
เอ่อตอนนั้นเล่าเรื่องอะไรวะ จำไม่ได้แหละ
จะจำไม่ได้ <laughs> อ่าฮะอ่ะวันนี้มาในเรื่อง
นึกนึกนึกเนื้อเรื่องออกอยู่แต่ว่านึกชื่อไม่ออก
อ่าฮะ วันนี้มาในเรื่องเพื่อนยามเช้านะ
ครับผม
แปลว่าเรื่องนี้ต้อง เกิด ก่อนเช้าแน่เลย <laughs> ผมเดานะผมเดานะอ่าฮะเกิดขึ้นที่ไหนยังไงฮะคุณตูน
ก็ ก็เรื่องเรื่องเกิดขึ้นที่บ้านเนี่ยครับ
ที่บ้านณณปัจจุบันนี้ปะ
ใช่ครับที่ปัจจุบัน
ที่อยู่นะ อ๋ออ่าอ่า
ที่อยู่ปัจจุบัน
เกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
เมื่อเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ เร็วๆนี้เองครับสองสามเดือนที่แล้วนี้เอง
จริงป่ะอ่าอ่าอยากฟังและเรื่องราวเป็นมายังไงครับคุณตูน
ครับผม ก็ ก่อนก่อนที่จะเล่าถือว่า เล่านิทานให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่า ก็ ที่บ้านปัจจุบันเนี่ยผม เอ่อเลี้ยงนกไว้หลายตัว เนาะ
อืมครับ
ก็ตอนเช้าเนี่ย ประมาณตีสี่ ตีสี่กว่าๆเนี่ยผมจะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ เตรียมอาหารนก นะครับ เพื่อที่มันพอเตรียมอาหารนกเนี่ยมันจะเสร็จประมาณสัก หกโมงนะ
อืม
จะได้ไปทำงานเนาะเพราะฉะนั้นตอนเช้าผมก็จะ ลุกขึ้นมานั่งหน้าบ้านนะครับเตรียมอาหารนกแล้วก็ ก็จะมียายคนหนึ่งนะครับ เขาก็จะมานั่งเปลอยู่ตรงข้าม บ้านผมเป็นประจำ ในตอนเช้านั่นแหละเพราะว่าแกแกจะตื่นมาประมาณตีห้ากว่าๆนะครับเพื่อที่ว่า
ครับ
จะมารอซื้อนม รอซื้อนมกับ เอ่ออาหารขนมอะไรของแกซื้อบุหรี่บ้างซื้อเอ่อพวกเครื่องดื่มชูกำลังอะไรบ้างเงี้ยครับ
อืม
อืมในตอนเช้าเพราะว่าร้านค้า ของพี่สาวเนี่ยที่อยู่ติดกันเนี่ยเขาจะเปิดประมาณหกโมง
ครับ
นะครับ พอเปิด พอร้านค้าเปิดเขาแกไปซื้อนมซื้ออะไรเสร็จแกก็ เดินกลับมานั่งกินอยู่ตรงเปลเนี่ย
ครับ
แล้วแกก็กลับเข้าบ้าน
อืม
สายๆแกก็เข้าบ้านบางทีกลางวันแกก็มานั่งนอนอยู่ที่เปลนี่แหละ นะครับ
อือฮึ
ประมาณหกโมงเนี่ยพระมาบิณฑบาตอะไรเงี้ยแกก็บางทีแกก็มาใส่บาตรตรงตรงหน้าบ้านนี่แหละ
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน
ครับ
นะครับ <laughs> ในตอนเช้า เออก็นั่ง ผมก็นั่งทำ เตรียมอาหารนกอยู่ตรงนี้เนาะ เอ่อ บรรยากาศใกล้แค่ไหนเนี่ยจะจะเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือ อ่าบ้านผมจะอยู่ริมคลองเนาะมันมีคลอง ที่เป็น คลองสาธารณะนะครับกว้างประมาณเก้าเมตรสิบเมตรนี่แหละ
อือฮึ
นะครับ แต่คลองมันจะมีตลิ่งประมาณสามเมตรซึ่ง ผมปลูกพวกต้นมะม่วงเอาไว้นะครับแล้วก็ถัดจากตลิ่งมาสามเมตรเนี่ยก็จะเป็นถนนกว้างแค่สี่เมตรเป็นถนนในชุมชนนะนะ
ครับ
แล้วก็จากถนน จะมีพื้นที่อยู่สักสามเมตรกว่าจะถึงกว่าจะถึงบ้าน
อืม
ผมอาจจะออกมาทำตรงไอ้ช่วงสามเมตรตรงนี้แหละ ระหว่างถนนกับบ้านนี่แหละ แล้วยายแกก็มานั่งตรง เปลที่ผูกระหว่างต้นมะม่วงเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้าน เนาะ
ครับ
อ่า ก็ ยายเขาเป็น เป็นจะเรียกว่าเป็น เหมือน คนแก่ที่ถูกทอดทิ้งอะเนาะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งหรอก
อือฮึ
แกเคย แกเคยมี ทรัพย์สมบัติมีที่ดินอะไรเงี้ยครับแกขายที่ไปได้เงินหลายหลายล้าน นะครับแล้วก็แบ่งให้ลูกไป นะครับ แต่ได้ยินว่าเอ่อแกแบ่งให้ลูกสาวคนเล็กของแกเยอะกว่าเพื่อน
อืม
ลูกๆคนอื่นก็เลยงอน
ครับ
ก็เลยเคืองแม่ก็เลยแบบ ไม่ยอมไม่ยอมเอ่อ เอาแม่ไปดูแลไม่มีใครอยากดูแลแม่ก็เลยทิ้งให้อยู่กับลูกชาย นะครับซึ่ง บ้านแกที่อยู่เนี่ยก็จะอยู่ในซอยถัดจากร้านค้าเนี่ยเข้าไปข้างหลังเป็นห้องแถวเช่า เนาะแกก็จะเดินมา ทุกเช้า เวลาแกเดินมาก็จะมีเสียงแบบรองเท้าแตะครับ ถูกับพื้นปูนนะเพราะแกเดินยกขาไม่ไหวแต่ก็ดังแชท แล้วก็เสียงไม้เท้าที่แกถือที่มันสึกแล้วก็ดังแป๊ก ดังแชทแป๊กแชทแป๊กมาเวลาผมนั่งทำ อาหารนกเพลินๆอยู่ก็จะได้ยินเสียงแกมานะครับไม่มีรั้วระหว่างถนนกับ ตรงที่แกนั่งนะครับ
อือฮึ
อ่าแกก็เดินมาบางทีแกก็มาขอเงินซื้อข้าวบ้างซื้อขนมบ้างอะไรเงี้ยแกก็ ไม่รู้ยังไงนะครับก็ช่วยแก ดูแลแกไปนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ย เอ่อ ผมไปดูตรงตรงพื้นที่ตรง ว่างๆตรงข้ามร้านค้านะครับถัดไป ถัดไปจากที่แกผูกเปเนี่ยสักหน่อยนึง มันเป็นที่โล่งผมก็ทำเล้าไก่ ผมเตรียมเล้าไก่อยู่ ก็เห็นมีรถ ปอเต็กตึงเอ้ยไม่ใช่ปอเต็กตึง แถวนี้มันอะไรไม่รู้รถกู้ภัยแล้วกันนะครับ
อืม ๆ ครับ
มามาจอด รถพยาบาลมารถตำรวจมานะครับตรงตรงหน้าทางเข้าซอย ที่แกอยู่นี่แหละ
อือฮึ
ผมก็ไม่ได้สนใจนะเขาก็บอกว่ามี ยายแก่สติไม่ดีผูกคอตาย
อุ๊ย
อ่ะ ผมก็ ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะคุยกับคนขับรถเขาบอกมาแค่นั้นเขาก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรใครผมก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นใครเพราะแถวนี้มัน
อือฮึ
มันแบบ มีคนผูกคอตายมาสองสามสองสามรายแล้ว
ครับ
ก็เลยแบบ ไม่ได้สนใจพอกลับมา วันนั้นน่าจะเป็นวันเสาร์มั้งครับ วันเสาร์ผมไม่ได้ทำงานเนาะก็สักช่วงสายๆสิบโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้ตอนนั้นที่รู้
อือฮึ ครับ
นะครับ ก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้ถามไถ่ลืมไปเลยด้วยซ้ำว่า ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น พอเช้าวันอาทิตย์เนี่ย ผมก็มา นั่งทำ อ่า นั่งทำ นกอาหารนกปกติตรงหน้าบ้านนะครับ
ครับ ๆ
ก็ ปกติก็จะก้มหน้าก้มตาทำไม่ไม่ค่อยได้สนใจใครเนาะเพราะว่า เออ เรารีบทำนะครับก็ได้ยินเสียง เอ่อ แกก็เดินมาหลังแจ๊บแป๊ก แจ๊บ แป๊ก แจ๊บ แป๊กมาเราก็อ่ะ
อืม
แกคงมาแล้ว นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรแกก็คงมานั่งนั่งปกติ
ครับ
ครับ พอเสียงแกเงียบ เดินเงียบลงปุ๊บอ่ะก็ประมาณ เสียงมาถึงเปลพอดีแกนั่งแกแกก็คงนั่งลงไป
อือฮึ
อันนี้ในความรู้สึกนะ
ครับ
ว่าแกก็คงนั่งลงไป
อืม
ผมก็ปึ๊บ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 ทำเตรียมนกก็คือหั่นผลไม้พวกฝรั่งพวกแอปเปิลอะไรเงี้ยครับเตรียมให้นก
ครับ อืม
เงยขึ้นมาดูอ้าวเฮ้ย ทำไมไม่มีใครนั่งที่เปล แล้วเสียงเมื่อกี้เสียงเสียงใครเดินมา
เออ ครับ
เออแล้วก็ก็ก็สงสัยอยู่ ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจอะไรต่อคงหูฝาดหูแว่วหรือแกคงแอบจะเดินไปไหนแล้วเราไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรมั้ง
อือฮึ
บางทีแกก็เดินบางทีแกก็เดินเลยไป ไปเพื่อที่จะไปคุยกับญาติแกทางฝั่งนู้นอะไรเงี้ยครับก่อนที่จะกลับมาซื้อขนม
ครับ อือฮึ
เราอาจจะไม่ได้สนใจอ่ะก็เลย ก็เลยไม่ได้สนใจไป ก็เตรียมอาหารเสร็จผมก็เข้า ผ่านวันอาทิตย์ไป วันจันทร์ <coughs> พอถึงวันจันทร์เนี่ยผมก็ตื่นขึ้นมาทำอาหารนกเหมือนเดิมเนาะ
อืม อือฮึ
เอ่อแต่ว่าผมปวดมัวง่วนทำนู่นทำนี่อยู่ข้างในบ้านในรั้วในรั้วบ้านไม่ได้ออกมา
ครับ
อ่าก็ได้ยินเสียงก็ได้ยินเสียงเอ่อยายคนเนี้ยชื่อยายสำอางแล้วกันเนาะ
ครับ
ยายสำอางแกก็มาเรียกป้าไอพี่ที่ร้านค้า
อืม
อ่าร้านค้าใช้ชื่ออะไรดีเอาง่ายๆชื่อไก่แล้วกันเนาะ
อืม ร้านยายไก่
ไก่ซื้อนมหน่อยอ่าไก่ซื้อนมหน่อยอะไรเงี้ยครับเราก็ได้ยินเสียงแว่วมาอ่ะเจ๊เขายังไม่เปิดร้านอีกแล้วประมาณตีห้ากว่าใกล้จะหกโมงแล้ว
อืม อือฮึ อือฮึ
เออก็เลยแบบก็เลยเปิดประตูเปิดประตูรั้วออกมาดูมองไปทางร้านอ้าวไม่มีใครอีกแล้ว
อ้าว แล้วเสียงใครอืม
ไม่มีใครอยู่เอ้าแก แกจะเดินไปไหนไวแท้
อือฮึ ๆ
เออยายสำอางแกจะเดินไปไหนไวแท้วะก็คิดอยู่ในใจก็ไปทำงานนะครับผมก็เลยไปทำงานละพอกลับมาตอนเย็นครับกลับมาตอนเย็นมาเจอพี่ไปซื้อของร้านพี่แกก็เลยถามพี่แกชื่ออะไรนะเมื่อกี้เจ้าของร้านก็ชื่อไก่นะ
ชื่อไก่ ชื่อไก่ ชื่อไก่
เจ๊ไก่บอกเจ๊ไก่เมื่อเช้าอ่ะยายสำอางมาเรียกอ่ะ
อืม ได้ยินไหม?
ทำไมไม่เปิดร้านมาขายของเออทำไมไม่เปิดร้านมาขายของวะ
ครับ
อะไรเงี้ยเจ๊ไก่ทำหน้าตกใจบอกเฮ้ยยายสำอางแกผูกคอตายไปตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
เออ
ก็เลยบอกเฮ้ยจริงเหรอเราก็ตกใจเลยเอ๊ะแล้วเสียงเมื่อวานนี้เสียงใครวะ
เออ ๆ ๆ ๆ
เออเราก็เสียงเมื่อเช้าด้วย
ไม่ แต่ แต่ แต่มั่นใจใช่ไหมว่าเป็นเสียงยายสำอาง
เราก็เลยแบบ คือคือเสียงมันคุ้นเคยกันนะครับเพราะอยู่เหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันมาเป็นปีสองปีแล้ว
อืม ๆ ครับ
สองสามปีแล้วแกก็เดินมาอย่างนี้ประจำเราก็คุ้นชินนะครับ
อือฮึ
เออเพราะเสียงแกจะมีแกแก่แล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วก็เสียงก็จะแบบนั้นเพราะว่าแถวบ้านอ่ะเช้าเช้าจะไม่มีใครอะครับที่จะมาเรียกมาเรียกซื้อของมาเดินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเลยจนกว่าจะจะใกล้ๆหกโมงอะถึงจะมีคนเริ่มออก
อืม
เราก็เลยเราก็เลยอืมคงคงแกคงจะวนเวียนอยู่แถวนี้
ครับ
แกก็เลยบอกว่าเขามาเรียกซื้อนมนะเจ๊ไก่
อืม
เจ๊ไก่ก็เลยรีบเอาเข้าไปเดินเข้าไปในร้านไปหยิบนมที่แกเคยกินนะครับประจำมาเสียบแล้วก็เอามาตั้งไว้ม้าหินอ่อนตรงที่แกมานั่งประจำข้างๆเปลที่แกมานั่งประจำ
ครับอือ ๆ ๆ ครับ
ก็เป็นก็คืนวันจันทร์ก็ผ่านไป อ่าต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
ผมอะเป็นคนทำสมาธิเนาะ
ครับ
เออเป็นคนทำทำสมาธิบางครั้งบางทีก็จะเห็นนิมิตว่า เอ่อ อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งพอย้อนกลับไปนึกไปอ๋อตอนต้นปีอะครับ ผมนั่งสมาธิแล้วก็เห็นยายสำอางเนี่ย แกนอนเปลแล้วก็ คอตกห้อยลิ้นจุกปากเหมือนคนผูกคอตายอ่ะ
อือฮึ
ก็เคยพูดเคยพูดกับแฟนว่า เนี่ยเดี๋ยวยายสำอางแกคงอยู่ไม่พ้นปีนี้หรอก อย่างเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยแบบไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะครับแค่แบบทำไมเรายังไม่รู้
อือฮึอือ
อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อ่าพออีกครับผม
ครับ
พออีกวันหนึ่งพออีกวันหนึ่งผมก็ยังออกมานั่งทำอาหารนกปกติเนาะ
อือฮึ
อ่า ก็ คราวนี้ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงละแต่ได้กลิ่น ได้กลิ่นแบบ
มาเป็นกลิ่นเลยนะ
เหมือนแบบ เหมือน กลิ่นเหมือนควันธูปกำยานแบบแรงๆอะครับ
ครับ
เออแต่ก็อาจจะคงมีใครจุดแถวนี้มั้งเราก็คิด
อืม
เราก็เลยนึกถึงยายสำอางเราก็มองไปที่เปล พอมองไปที่เปลปุ๊บ เปลจากเดิมที่มันห้อยอยู่ปกติอะครับ มันก็ยวบลงเหมือนมีคนนั่ง เออ พอมันยวบลงเหมือนมีคนนั่งผมก็เลยกำหนดจิตแบบ แผ่เมตตาจิตให้ยายสำอางไปว่าเออ ยายเอ้ยตายไปแล้วก็ ขอให้ ได้บุญได้กุศลนะได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิอย่าได้มานี่เลยครับ สักพัก พออธิษฐานจบปุ๊บเนี่ย ลืมตามองเปลที่มันยุบลงไปเหมือนมีคนนั่งก็ ก็เหมือนมีคนลุกออกครับมันก็ดีดเด้งกลับขึ้นมา เออเราก็เลยอ่ะโอเคอนุโมทนาไป
อืม ครับ
พออีกพออีกวันหนึ่งอ่ะวันพุธมั้ง
วันที่สาม อืม
วันพุธมั้ง
ครับ
แก เขาจะเผาแกวันพฤหัสมั้ง
อะฮะ
พอวันพุธเนี่ย
อืม
ทางทางญาติทางอะไรเขารู้สึก จะ มาหา พวกดินมาถามผมว่ามีดินน้ำมันหรือเปล่าจะไปปั้นหุ่นเชิญวิญญาณอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อือฮึ ๆ
เขาก็ แล้วหลังจากที่เขามาถามแล้วทำพิธีวันนั้นก็ไม่เห็นแกอีกเลย
ครับ
ก็เหมือนก็ไม่เห็นแกมาอีกเลยครับ
ก็เหมือนเชิญวิญญาณแกไปสู่ ภพภูมิของแก
ไปอยู่ไหนไม่รู้
อือฮึๆ
อยู่ไหนไม่รู้อาจจะไปลอยเพราะว่าวันพฤหัสก็เผา
อา
เรื่องแกผูกคอตายวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็อยู่มาอีกสามสี่วันวันวันพุธหรือว่าพฤหัสนี่แหละครับเขาก็เผา
อืม อือฮึ
นะครับพอหลังจากเขาเผาแล้วก็ก็ไม่เจอนะครับก็มาเล่าให้ ให้ญาติแถวนี้ฟังฟังแล้วก็คนที่เขาเช่าที่อยู่ตรงนี้ฟังเขาก็บอก เขาก็ไม่กล้ามานั่งเปลเพราะเปลตรงนั้นน่ะเขาก็ คนที่เข้าที่ผมอยู่อ่ะเขาก็แบบมานั่งประจำเหมือนกันสลับกันระหว่างเขากับยายสำอางเนี่ยครับ
อือฮึ ๆ
เขาก็ไม่ก็มานั่งเขาก็ตื่นเช้าตีสี่ตีห้ามาเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้ายายสำอางนั่งอยู่เขาก็ไม่มานั่งอะไรเงี้ย
อือฮึ ๆ
ครับ
อืม แล้วตอน
ก็
ตอนนี้รู้สึกอะไรไหมครับ?
ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรตอนนี้ผมก็นั่งอยู่เปลเปลผมจะปลูกต้นมะม่วงต้นที่สองกับที่สาม
อะ
แล้วเปลที่ยายสำอางนั่งก็จะเป็นปลูกต้นมะม่วงที่สามกับที่สี่
ฮะ อยู่ข้าง ๆกัน อือฮึ
อยู่ติดกันตอนนี้ผมก็นั่งอยู่เปลหน้าบ้านนี่แหละ
อืม อือ
นะครับ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วครับ
นั่ง
ก็ก็
นั่งเปลตอนสี่ทุ่ม
คงจะไปแหละ
นะ
<laughs>
น่าจะชิลนะ
ชิลอยู่ครับ
อือฮึ อือ จังหวัดอะไรเนี่ย?
แต่ว่าก็ <laughs> อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับ
อืม อือฮึ ๆ
อืมครับ
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ไกลมาก
อือฮึๆ
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันมันเป็นคูน้ำที่มันมีทางระบายน้ำด้วยมีเหมือนเป็นสามแพร่งของน้ำอะครับ
ครับ
มันก็จะมีอะไรไหลมารวมๆกันอยู่แถวๆนี้
อืม มากองกันไว้
นะครับใช่มันก็จะมีอะไร <laughs> ไหลมากองกันแถวนี้ก็จะ
อืม
ปกติก็จะนี่ประจำนะครับ
ครับ
อืม
อือฮึ
วันก่อนแมวแมวหายอะครับ
อืม
แมวหายไปแล้วก็นกอะบินหลุดไปเขาก็บอกให้จุดธูปไปปักตรงข้างริมน้ำแล้ว
ตรงสามแยกอืม
แล้วบอกอะไรนะสังกลายาสังกะลีอะไรเนี่ยให้ให้พากลับมาหน่อย
อืม
เช้าอีกวันหนึ่งมาเลย
กลับมาเลยเหรอ?
<laughs> นกบินกลับมาใช่นกบินกลับมาเกาะหัวเลย
อะฮะ
อย่างเงี้ยครับ
โอ
อันนี้ก็จะมีอะไรแบบนี้ครับ
้ อือฮึ ๆ
อืม
อื
อืมครับผม
ม แปลว่าต้องมีดวงวิญญาณไปช่วยเหลือเยอะนะตรงนั้นน่ะ ถ้าใครไปขอไว้อะ แต่ก็ แต่ก็น่ากลัวนะ
ก็เป็นน่าจะเป็นสัมภเวสีแหละครับ <laughs> เป็นสัมภเวสีแหละครับมันก็ต้องก็ต้องแลกกับของเส้นของไหว้อะไรพวกนั้นซึ่งผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่
เออ ใช่ๆ ๆ ๆ อืมๆๆ ครับ ดีแล้ว ๆ อย่าไปยุ่งครับ <laughs> แต่ได้นกกลับคืนมาแล้วก็โอเค
<laughs> ครับ <laughs> ก็ไม่ได้เป็นคนขอนะครับตอนนี้แฟนก็เป็นคนขอ
อะฮะ อ๋อให้ไป
อืม
ให้ไปเอาคืนกับแฟนเอาเอง
เจ๊
ไม่เกี่ยวกับเรา
<laughs> เอาคืนไปแล้วมั้งครับรู้สึก
<laughs> อ้าว เหรอ
ให้อะไรบนอะไรไว้ไม่รู้ไข่หรืออะไรทั้งอย่าง
อะฮะๆ
นะ ครับ
อา
อืม
โอเค อะ
ก็ตรงนี้จริงๆอยากให้อยากให้เห็นอยากให้เห็นสภาพของยายสำอางที่พูดถึงนะครับก็คือแบบเคยมีเคยมีเคยมีเงินมีที่มีอะไรพอแบ่งปันให้ลูกไปแล้วลูกก็ไม่ยอมดูแล
ครับ อืม ครับ
นะครับแกก็เสียใจเห็นแกคุยว่าอยากฆ่าตัวตายมาหลายรอบแล้ว
อืม
ลูกชายแกก็ไม่ดูไม่ไม่ได้มีงานทำไม่ได้ดูแลอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเงี้ยครับ
ครับ
เออพอสุดท้ายแกก็อยู่ด้วยความเป็นโรคซึมเศร้ามั้งครับก็เลยฆ่าตัวตายแกพยายามฆ่าตัวตายหลายรอบแล้วแหละ
อืม อืม
แบบนี้ก็ แกก็จากไปน่าสังเวชใจที่ที่ ไม่มีใครดูแลทั้งทั้งที่ลูกก็มีบ้านหลังใหญ่โตอะไรเงี้ย
อืม ยายยายสำอางนี่เป็นผู้หญิงตัวไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ผอมๆเล็กๆครับ
ผมสั้น
ผมผมสั้น
หยิกไหม
ไม่หยิกครับ
ไม่หยิกใช่ไหมฮะ
มีน่าจะนิดหน่อยแต่ว่างอก
เป็นหยักโศกงอกอือหือ
ใช่ครับ
อืม
มีใครทักอะไรมาหรือเปล่า
ไม่มี
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเค
ก็ตัวผอมๆนั่นแหละครับ
ใช่ไหมฮะอืมโอเคขอบคุณคุณตูนมากๆนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังในครั้งนี้นะคุณตูนนะ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ